มีปัญหาสุขภาพอะไรเนาะ
ไซนัส
ไซนัสมันเป็นยังไงอาการ
ก็คือมัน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 จะเป็นหัวอยู่ข้างในเนี่ยในโพรงจมูกเราเนี่ย
ประมาณ โอ้
เออแล้วทีนี้มันมันปวด
ปวดด้วย
มันปวดแบบปวดแบบเส้นประสาทตาเนี่ยมันลืมไม่ขึ้นเลยไปฉี่ทีนี้ก้ม
อืมอืม อืมอืม
ก้มแล้วเนี่ยมันคล้ายๆมันเหมือนหัวมันจะแตกอ่ะมันไหลออกมา
เลย อ่า
โอ้รับไม่ได้เลยอ่ะ
มันออกมายังไงอ่ะถ้ารับมัน
อ่าเป็นทั้งแบบน้ำเน่าน้ำหนองน้ำเหลือง อะไรเหมือนมันสมองเน่าๆอ่ะ
ขยะแขยง
โอ้ยตัวเองรับไม่ได้คนนู้นมาแนะนำคนนี้ก็มาแนะนำยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้ป้านีซื้อหมด
สยดสยอง ว่าเออ
แพงแพงแพงกว่านี้อีก
ขอให้ว่ามันหาย
ให้มันหาย
แล้วมันหายไหมทีนี้
ไม่หาย
ไม่ดีขึ้นเลย
ไม่ดีขึ้น
แล้วมารู้จักกับคาวตองยศสุนทรได้ยังไง
ลองตัดใจซื้ออีกสักทีสิเราก็ซื้อมาเยอะแล้วเนาะหลายยี่ห้อแล้วเนี่ยป้านีก็เลยกินรู้สึกว่ามันประมาณจะครึ่งขวดใช่ไหม
ครับ เออ ครับ
เออเราก็เริ่มเอ๊ะริดสีดวงมันไม่ไหลแล้วเนี่ยเออเราก็เริ่มสงสัยตัวแล้วใช่ไหมเออริดสีดวงมันก็ไม่ไหลเออสงสัยมาถูกทางแน่เลยรู้สึกว่าจะเป็นสามขวดมั้งมันก็หายไปเลย
อ้าว อ้าว ครับ โอ้โห
หายไปเลยแล้วก็ไม่มาเป็นจนทุกวันเนี่ย
โอ้โหนิดนึงมีไหมที่มันไหลนี่มานิดนึงมีไหม
ไม่มี
น้ำมูกไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
อาการปวดนิดนึงเหลือไหม
ไม่มี
ไม่เหลือ
จ้า
ยกออกไปหมดแล้วความเจ็บปวด
จ้า
อาหารเสริมหรือว่ายาอะไรที่ดีๆที่เราเคยได้ยินโฆษณาเราก็สั่งซื้อมากินหมดละ
เอาหมด
สุดท้ายแล้วมาจบที่คาวตองยศสุนทร อันนี้คือเรื่องจริง
จ้า
ไม่ได้พูดเอาใจกันใช่ไหมครับ
จ้า จ้าไม่ได้โกหกเราได้ลองด้วยตัวเราเองแล้วนี่ถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้
โอ้ ครับ ใช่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 รู้สึกพอใจไหม
จ้า พอใจ
แต่ว่าอาการที่เห็นผลนี่เห็นผลตั้งแต่ขวดไหนฮะ
สามขวด
สามขวดแรก
จ้า
เห็นผลแล้ว
จ้า
ก็คือปกติมาตั้งแต่นั้นและหลังจากนั้นมาเราก็กินขับล้างสารพิษอะไรต่างๆมาตลอดตั้งจนสองลังสามลังละ
จ้า จ้า จ้า
โอ้โหคะแนนเต็มร้อยนี่ป้านีอยากจะให้กี่คะแนนครับเนี่ย
โอ้ให้ร้อยคะแนนเลย
ให้เต็มร้อยเลยป้านีอยากจะบอกคนที่เป็นไซนัสเป็นภูมิแพ้จมูกเป็นริดสีดวงจมูกแล้วก็มีน้ำเหม็นๆไหลออกมาเหมือนกับเรานี้ว่ายังไงบ้างครับ
ป้านีก็อยากจะบอกว่าคนที่เป็นริดสีดวงหรือเป็นโรคอะไรที่อยู่ในร่างกายเปิดใจได้ก็เปิดเออลองซื้อดูจากที่เคยเป็นทุกข์ทรมานมาก็ลองเปิดใจซื้อคาวตองยศสุนทร
ครับ อืม
ดูอีกสักทีนึงสิเผื่อจะไปตรงกับโรคเรา
อืม มันอาจจะเป็นตัวที่เรากำลังต้องการอยู่ก็ได้นะ
จ้า
ต้องการสั่งซื้อสมุนไพรคาวตองยศสุนทรติดต่อได้ที่ดีเจโดมสมอช็อปสาขานาทวีเยื้องๆกับเคอรี่นาทวีโทร ศูนย์ แปด สี่ สอง เจ็ด แปด สาม ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ แปด สี่ สอง เจ็ด แปด สาม ศูนย์ สาม เก้า รับรองได้ของแท้แน่นอนยศสุนทรการันตีครับ